มาเม้าท์มอยกันก่อนนอนนะคะทุกคน <coughs> มาเท้าความหลังนิดนึงเนาะ ว่า สมัยก่อนเนี่ย สักสองปีที่แล้วอะค่ะ ตอนที่อ้อยเอาไอด้า ไปให้ไอ้นุชช่วยเลี้ยงให้อะ ไอด้าตอนนั้นก็สักประมาณสองเดือนกว่าๆยังเป็นหมาน้อยอยู่ กำลังน่ารักอะด้ามันอ้วนไงตอนเล็กๆอะ เอาไปให้นุชเลี้ยง แล้ว พอไอด้าไปอยู่ไม่นานไหนไอ้นุชไปได้ไอ้ลูกกอกมา ไปได้มาจากสนามบินร้างอะนะคะ ก็มาเลี้ยงคู่กับไอด้า มาเลี้ยงคู่กับไอด้าแล้วก็ อ้อยก็ไปได้ลูกหมามาอีกตัวหนึ่งชื่อไอเตี้ย ไอเตี้ยตัวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะเตี้ย อ๋อมีนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงบ่อย ไม่ไม่ไม่ใช่เจ้าเตี้ยมะเร็งนะคะอีกเตี้ยหนึ่งอันนี้ ก็ เลี้ยงคู่กันตอนนั้นทั้งหมดสามชีวิตที่อนุชเลี้ยงไว้ ก็จนว่า เด็กๆเติบโตกันไปตามวัย เติบโตกันไปตามวัยจนว่า สักเมื่อ ปีที่แล้วอะ นุชมันตายนะคะนุชมันเสียชีวิต พอนุชเสียชีวิต ปู่ยมซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็ ช่วยเอาอาหารให้ ไอด้า ให้ไอลูกกอกไอเตี้ยแทนไอนุช ก็คือ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงดีแต่ก็ให้กินน่ะนะคะตามประสาเพื่อนบ้านเนาะ อ้อยก็เอาเวียนเอาไปให้แทบทุกวันเช่นกันในสมัยนั้นนะคะสมัยตอนที่อ้อยยังอยู่บ้านหลังเก่าอะนะคะ อ้อยก็เอาไปให้มันไม่ใช่สมัยบ้านหลังเก่าหรอกจนอ้อยมาอยู่บ้านนี้อ้อยก็ยังเอาไปให้เพียงแต่ว่าไปแล้วก็เจอมั่งไม่เจอมั่งนะหมามันไม่ได้มีเจ้าของแล้วไงเพราะเจ้าของตายไปมันก็ ไปตรงนู้นไปตรงนี้ตามประสามันนะเพราะในซอยก็มีหมาหลายตัวค่ะหมาจรทั้งนั้นน่ะ <coughs> จนสุดท้าย ไอ้เตี้ย ไปอยู่ที่วัด ไอ้ด้าก็เร่ร่อนอยู่ในซอยกับไอ้ลูกกอก จนสุดท้ายแล้วไอ้ด้าเป็นมะเร็ง <coughs> เป็นมะเร็งแล้วอ้อยก็เอากลับมาอยู่บ้านนี้กับอ้อยแล้วตอนนั้นที่อ้อยเอาไปรักษาค่ะ ก็เหลือแต่ลูกกรอกอยู่ในซอย ก็อ้อยก็ไปทุกวันนั่นแหละในซอยเก่าอะเพราะว่าเอาอาหารไปให้ไอ้ลูกกอกไปให้หมาตัวอื่นที่อยู่ในซอยนั้นน่ะนะคะ แต่ก็อย่างที่พูดอะไปแล้วก็บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ ถ้าเจอมันก็ได้กินไม่เจอมันก็อดแบบนั้นอะ คือ พอเกิด ไปเจอไอ้ลูกกอกวันนี้ว่าเออมันเป็นมะเร็ง มันทำให้อ้อยแบบ มีความรู้สึกว่า ทำไม อ้อยเจอแต่ความห่อเหี่ยว ความหดหู่ใจ อ้อยไปที่วัด อ้อยก็ มันก็ ความทรงจำเก่าๆเนาะ ที่แบบว่าเราเคยดูแลเด็ก ตัวนั้นตัวนี้ หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ว่า หลวงโรจน์สึกออกไป ทิ้งเด็กๆไว้ให้อ้อยดูแล หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ไอ้นุชจากไป แล้วอ้อยมาเจอไอ้ด้าอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ด้าหายไปเกือบสองเดือน แล้ว ด้าก็กลับมาที่ซอย ซอยเก่าแล้วค่ะ แล้วเขาก็ป่วยเนาะ แล้วอ้อยก็เอามารักษาจน ด้าถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จนครั้งนี้อ้อยมาเจอลูกกอก แล้วอ้อยก็นั่งดูวิดีโอเก่าๆนะ ทั้งเด็กที่ จากไปไม่ว่าจะเป็นไอเตี้ย หรือเป็นไอด้า หรือเป็นตัวอื่นๆ ก็คือมันก็อยู่ในความทรงจำ หรือแม้กระทั่งบุคคลที่จากไป ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย มันก็อยู่ในความทรงจำ มันก็กลายเป็นความรู้สึกที่ห่อเหี่ยวใจเนาะ และนี้อ้อยก็ต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกกอกก็ไม่ ไม่ คือเริ่มป่วยแล้วอะ พูดง่ายๆนะ ก็คือเป็นมะเร็งแล้ว คือก็อย่างที่ทุกคนทราบมะเร็งนะยิ่งปล่อยก็ยิ่งลุกลาม ซึ่ง ในเรื่องของลูกกอกเนี่ย อ้อยก็ อันนี้อ้อย เอ่ยปากเลยอะค่ะว่า อ้อยขอความเมตตาให้ลูกกอกได้รักษานะคะ คือ อ้อยเห็นไอ้ลูกกอกมาตั้งแต่มันตัวน้อยๆน่ะ ตั้งแต่ตัวเท่านี้ ก็คือมันเลี้ยงคู่กันมากับไอ้ด้าไง เห็นมันมาตั้งแต่เล็กๆ ให้ข้าวให้น้ำมา ตั้งแต่ตอนไอ้นุชอยู่จนไอ้นุชตาย อ้อยก็ยังกลับไป ให้ข้าวให้น้ำกินอยู่ เจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่ก็ยังไปทุกวัน อ้อย อ้อยไม่รู้หรอกนะคะว่าจะมีใครเมตตาให้ไอ้ลูกกอกได้รักษาไหม แต่ว่าอ้อยก็ขอความเมตตาให้กับอีกหนึ่งชีวิตนะคะ ที่อ้อยดูแลอยู่เนาะ เพราะอ้อยดูแลพวกเขามาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เอามาอยู่ในบ้าน ไม่ได้เอามาเลี้ยงอยู่แบบเหมือนพวกนี้ แต่ก็ให้ข้าวให้น้ำมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ คือเหมือนที่อ้อยพูดในวันนี้ที่ในคลิปของน้องเด็กวัดว่า ถ้าเบื้องบนจะ จะให้อ้อยเป็นผู้ จะให้อ้อยช่วยเด็กอ่ะ ก็ให้ช่วยให้อ้อยเจอเขาในตอนที่มันยังไม่สายเกินไป ตอนที่อาการเขายัง ยังไหวอยู่ ไม่ใช่ว่าให้อ้อยไปเจอตอนที่เขาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ คืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะรอดไหม เหมือนอย่างน้องเด็กวัดนะคะ คือมันสายเกินไป เราเจอเขาในวันที่สายไป แต่วันนี้ลูกกอกนะ เขาเพิ่งเริ่ม ถ้าเป็นคนก็คงจะอยู่ในระยะที่สอง โอกาสที่จะหายมันยังมีอะนะคะ สำหรับลูกกอกอะ เอ่อ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปของลูกกอกนะคะ อ้อยลงคลิปของลูกกอกไว้ ไว้ก่อนหน้าคลิปนี้นะคะ ทุกคนเข้าไปชมที่ช่องได้นะ ว่าลูกกอกเป็นอะไรนะ น้องเป็นมะเร็งที่อวัยวะเพศนะคะ น้องเป็นผู้ชาย คือเริ่มเป็นนะคะ เขาจะเป็นคนก็ระยะสองอะค่ะ ซึ่งมันยังมีหนทางที่รักษาหายนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดพอจะช่วยลูกกอกได้ อ้อยก็ขอความอนุเคราะห์ให้น้องด้วยนะคะ อ้อย พูดกัน พูดแบบรู้ว่ามันเลี่ยงไม่ได้นะ คนเรามันก็ต้องเจอความสูญเสีย แต่อ้อยไม่อยากจะเจอความสูญเสียบ่อยๆอะค่ะ เหมือนอย่างวันก่อนเสียน้องเทาๆไป แล้วมาเสียน้องเด็กวัด ไอ้ด้าก็เสียไปแล้ว อ้อยก็ไม่อยากให้ลูกกอกต้องตามไอ้ด้าไปเนาะ มันช่วงนี้อ้อยอาจจะมีความรู้สึกแย่ๆหลายอย่างอะค่ะ ความทรงจำเก่าๆที่มัน ที่มันทำให้เราปวดใจอะ พอเรานึกถึงนะคะ เรานึกถึงไง พอเรานึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่เราผ่านอะไรมานั้น เรื่องที่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กๆอะนะคะ มันทำให้เรารู้สึก ห่อเหี่ยวใจไง คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะคะทุกคน อ้อยเพียงแต่อยากจะมา เล่าให้ทุกคนฟังในความเป็นมาของเจ้าลูกกอกอะนะคะว่า ลูกกอกเป็นหมาที่มาจากไหน ทำไมอ้อยถึง เป็นห่วงน้อง ก็เรื่องราวก็ตามที่อ้อยได้เล่าให้ทุกคนฟังตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ อ้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะที่ ให้ความเมตตากับ บ้านอ้อยเสมอมาไม่ว่าจะ ในเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะที่ทุกท่านหยิบยื่นให้ ก็กราบขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ